สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำขนมปังไส้กรอกที่บ้านทานเองง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทำกินทำขายได้สบายเลยนะคะ มาชมวิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอานมไปอุ่นนะ อันนี้อุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้นิ้วแตะดูเงี้ย พออุ่นๆนะคะ ไม่งั้นยีสต์เขาจะตายเนาะ จากนั้นเราจะใส่ยีสต์ลงไปเลยนะคะ ในนมเนาะ เอาไปบ่ม แล้วก็น้ำตาลค่ะ คนให้เข้ากันนิดหน่อยค่ะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะ ให้ ยีสต์เขาทำงานดีก่อนนะคะ พักไว้ค่ะ ที่เราพัก ยีสต์ให้ขึ้นตัวนะคะ เราจะมาร่อนแป้งกันค่ะ อันนี้ใช้แป้ง แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ หรือว่าแป้งขนมปังนะคะ ร่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเขาเป็นก้อนเนาะ นี่ พักไว้นะคะ อันนี้แป้งที่เราใช้นะเป็นแป้งตาอาหารเนาะ เป็นแป้งสำหรับทำขนมปังนะคะ ใครไม่มีก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดาทำก็ได้นะคะ เราเคยทำแล้วค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เราจะ ทำเป็นหลุมตรงกลางเนาะ จะใส่ไข่นะคะ หนึ่งฟอง อันนี้ใจ อันนี้ใช้ไข่ เอ่อ ไซส์ฟองใหญ่นะคะ ตีไข่เข้ากันแบบนี้ก่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ตอนนี้ยีสต์ก็ทำงานแล้วนะคะ เขาจะขึ้นเป็นฟูขึ้นมาแบบนี้เนาะ เราก็จะเทใส่ลงไปใน ส่วนของแป้งเราเมื่อกี้เลยนะคะ เราก็จะค่อยๆคนนะคะ ตะล่อมมาเรื่อยๆให้เขาเข้ากันเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเขาเหลวเกินไปเราก็สามารถ เอ่อ เติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ได้นิดหน่อยนะคะ อันนี้ชั่งเรียบร้อยนะคะ สูตรนี้พอดีค่ะ ส่วนผสมเนาะ จากนั้นเราจะใช้มือนวดนะคะ นวดแค่พอเข้ากันประมาณห้านาทีนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องตอนแรกเราไม่ต้องนวดนานมากนะคะ แป้งนะคะ แค่ให้เขาพอเข้ากันนะคะ จะพักทิ้งไว้ประมาณยี่สิบห้านาทีนะคะ เราหาอะไรปิดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมานวดกันต่อค่ะ เราก็พักแป้งนะคะ ครบยี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมานวดกับเนยนะคะ เนย เนยนี่ก็อุณหภูมิห้องนะคะ ให้เขานิ่มก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามานวด จะออกมานวดกับ ตรงที่ถนัดถนัดนะคะ เราก็จะนวดให้เข้ากันดีนะคะ เราก็จะนวดไปประมาณสิบนาทีนะคะ เราก็จะนวดไปนะคะ ฟาดไปแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดเขาติดมือเราก็สามารถทาน้ำมันพืชกับมือได้นะคะ แล้วก็นวด แล้วเขาจะช่วยได้นะคะ แป้งเขาจะไม่ติดมือค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แป้งเขาจะดึงเป็นฟิล์มแบบนี้เนาะ ก็ใช้ได้ค่ะ เราก็จะนำแป้งไปพักไว้นะคะ ทาน้ำมันกับภาชนะก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะจนกว่าเขาจะขึ้นอีกเป็นหนึ่งเท่าตัวนะคะ ก็ใช้ได้เนาะ แล้วก็พักแป้งนะคะ นี่ครบเวลาเนาะ เขาก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งเท่าตัวแล้วเนาะ เราจะกดดูเห็นไหมคะ นี่ยีสต์ทำงานดีมากเลยค่ะ เราจะเอามานวด เอ่อ ไล่ลมนะคะ โรยแป้งนวล ลงไปนิดหน่อยเนาะ เราก็จะนวดไล่ลมสักนิดนึงนะคะ เราก็ใช้วิธีกดแบบนี้เนาะ หรือว่าใครจะใช้วิธีชั่งก็ได้นะ เราก็จะมาแบ่งแป้งนะคะ เป็นก้อนเท่าๆกันนะคะ ใครจะแบ่งเป็นสิบก้อนหรือว่ากี่ก้อนก็ตามใจนะคะ เราจะแบ่งเป็นสิบห้าก้อนนะคะ เราก็หาคลีนฟิล์มหรือผ้ามาคลุมนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเขาแห้งเนาะ เขาจะได้โดนลมจะได้ไม่แห้งนะคะ จากนั้นเราจะมาขึ้นรูปกันเลยนะคะ เราจะ ใช้อุ้งมือ กดลงไปนะคะ ใช้แป้งนวลโรยด้วยนะคะ เพื่อกันที่เขาติดเนาะ เราก็จะคลึงคลึงรีดให้เขาบางๆนะคะ เราก็รีดเป็นบางๆนะคะ ประมาณ ขนาดนี้นะคะ ตามขนาดของไส้กรอกนะคะ เราก็จะตัดเป็น ประมาณนี้นะคะ เฉียงๆนะคะ ก็ทำเป็นเหมือนถักเปียนะคะ ไขว้ไปไขว้มาแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นขนมปังไส้กรอก เรียบร้อยนะคะ ห่อช้าๆให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ นี่เราก็ตัดแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ตัดเป็นสามเหมือนกันนะคะ นี่ สามตัดแบบนี้นะคะ ดูช้าๆเลยนะคะ แล้วก็ ไขว้ไป ไขว้มาแบบนี้นะคะ คล้ายๆถักเปียนะคะ กดให้เขาแน่นๆหน่อยนะคะ ตอนที่เรากดคือให้เขาติดกันนะ ไม่งั้นเวลาเราไปอบ เขาจะแยกออกจากกันเนาะ ตรงที่ต่อกันนะ ข้อต่อนี่ค่ะ เราก็ได้อีกหนึ่งอันแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักไว้ค่ะ ค่ะ เราก็ปั้นขนมปังไส้กรอกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวางใส่ถาดแบบนี้นะคะ มีกระดาษไขรองกันที่เขาติดนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมนะคะ เราจะพักทิ้งไว้ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ ที่เหลือห้าก้อนนะคะ เราจะทำเป็นไส้ ชีสนะคะ นี่ ชีสอันนี้นะคะ มีความหวานครีมมี่อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ หาซื้อได้ก็จะมีส่วนผสมของครอมบี้เนาะ นี่ มีหลายยี่ห้อเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะมาลองทำครั้งแรกนะคะ ใช้ไส้ชีสเนาะ ค่ะ ใครจะทำแบบกลมก็ได้นะคะ เราก็ คลึงให้แป้งเป็นกลมๆเหมือนปั้นซาลาเปานะคะ เราก็ปิดเขา คลึงค่ะ นี่แล้วก็พักไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็พักขนมนะคะ ครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เขาก็ขึ้นฟูขึ้นมาเป็นหนึ่งเท่าตัวแล้วนะคะ อันนี้เป็นไข่แดงของไข่ไก่นะคะ ผสมนมนะคะ นม สดเนาะ แล้วก็ทาให้ทั่วนะคะ เพื่อก่อนที่เราจะเอาเข้าอบนะคะ ทาเพื่อให้เวลาเราอบ หน้าขนมจะออกเป็นสีเหลืองสวยนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะโรยงานะคะ งาเขาจะได้ติดง่ายนะคะ ตอนนี้เราก็วอร์มเตาอบรอนะคะ อย่างน้อย แปดถึงสิบ นาทีนะคะ เราก็จะเอาขนมเข้าอบนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ ตอนนี้ขนมเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ เราออกจากเตาใหม่ๆนะคะ ตอนที่เขายังร้อนๆเนาะ นี่เป็นเนยละลายนะ เราจะทาขนมปังให้เขาเกิดความเงานะ จะได้ไม่แห้งนะคะ ค่ะ เรามาชิมกันเลยเนาะ เห็นไหม แป้งนุ่มมากๆเลยนะคะ นี่ อร่อยมาก นี่นะคะ แป้งนุ่มๆนะคะ นี่ค่ะ ที่เหลือห้าก้อนนะคะ ทำเป็นไส้ชีสด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ ชีสยืดๆเลยนะคะ ข้างใน เห็นไหมคะ นี่ ใครจะทำเป็นกลมๆก็ได้นะคะ นี่ อันนี้เป็นชีสเนาะ มีสองแบบนะคะ นี่ อันนี้เป็นชีสรสหวานนะคะ ที่มีคอมบรีอยู่ข้างในเนาะ เห็นไหมคะ นิ่มมาก นี่ค่ะ แนะนำเลยนะคะ ให้ทาเนยละลายเนาะ ตอนที่เราออกจากเตาใหม่ๆนะคะ เขาจะได้ซึมเข้าไปแล้วก็หอมเนยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครรักสุขภาพก็ไม่ต้องทาก็ได้นะคะ แต่ถ้าชอบความอร่อยก็ทาเนยนะคะ จะได้หอมๆเนาะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ